สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำการ ซื้อเขียง นะครับ ใหม่ๆ ไม้ใหม่ๆนะครับ เมื่อเราซื้อมาแล้วนะครับ ปัญหาที่จะพบก็คือ เขียงจะแตกนะครับ ให้เราทำการ เปิดน้ำนะครับ น้ำสะอาดนะครับ เปิดเข้าไปนะครับ เปิดให้เต็มเลยนะครับ ให้ท่วม เขียงเราเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ อ่า ได้แล้วนะครับ เราก็จะใส่เกลือนะครับ เกลือเม็ด เกลือสินเธาว์นะครับ การแช่เขียงก็แช่ให้ท่วมนะครับ ท่วมเขียงเลยนะครับ เราจะใช้เวลาในการแช่ประมาณ หนึ่งคืนถึงสองคืนนะครับ แช่ไปเลยนะครับ แช่ลืม นะครับ จากนั้นใช้เกลือนะครับ เกลือทำเกลือเม็ดนะครับ ใส่ลงไปในน้ำ ใส่ลงไปเลยนะครับ บางคนก็ใส่ไปก่อนนะครับ อันนี้ผมใส่พร้อมเขียงนะครับ ประหยัดเงินนะครับ ใส่นะครับไป ทรายเข้าไปนะครับ ไม่ต้องเกรงใจแม่บ้านนะครับ เขาจะถามว่าเกลือหายไปไหนนะครับ เราก็ไม่ต้องพูดนะครับ เงียบๆไว้นะครับ แล้วก็คนให้ทั่วให้ทั่วให้ทั่วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนในการแช่เขียงนะครับ หนึ่งคืน ถึงสองคืนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาไป ได้คืนสองคืนแล้วก็ไปตากแดดนะครับ ให้เขียงแห้งนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ใช้น้ำมันเก่านะครับ น้ำมันทอดที่เหลือนะครับ เทชโลมลงไปบนเขียง ทาให้ทั่วครับ ทาให้ทั่วไปเลยนะครับ อย่าให้เหลือสักอนูเดียว เมื่อทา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 ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเคลือบพื้นผิวนะครับ ให้ชุ่มฉ่ำนะครับ เมื่อเราทาเสร็จแล้วนะครับ อาจจะไปตากแดดอีกรอบนึงนะครับ หรือเอาไปเก็บผึ่งไว้ก่อนนะครับ ในครัว เมื่อเราเอามาใช้นะครับ เขียงท่านก็จะไม่แตกนะครับ ผมลองใช้มาแล้วนะครับ ได้ผลดีนะครับ ไม่แตกไม่ลั่นไม่ร้าวนะครับ ใช้ผลได้ดีนะครับ เป็นการแก้ง่ายๆนะครับ ตามภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลาซื้อใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ